ขาวที่นางแบบใส่นะสีขาวว่างอกสามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สองนะคะ
เอ่อรอฟังค่ะอกสี่สิบสองไหล่กว้างกี่นิ้วคะ
น่าสนใจเป็น
อ๋อสี่สองในหนู
ดูนะคะ
โอเคโอเค
แล้วก็
รอฟังรอฟังถ้าไม่ทวงลืมเลยนะเนี่ย
เช็คตีออกมาแล้ว
ขอดูชมพูค่ะ
เราตีเช็คออกมาใช่ไหม
ได้เลยค่ะแป๊บหนึ่งนะ
เราก็จะเป็นรับรองให้ใช้เป็น
ไปไปที่คุณอกสี่สองก่อน
ชมพู
หรือไม่งั้นก็ดึงขึ้น
ไหล่กว้างไหล่กว้างไหล่สิบห้าได้ไหมคะคุณอะไรลูก
ก็
ไหล่สิบห้าได้ไหมคะคุณอกสี่สองค่ะคุณอกสี่สองไหล่สิบห้านะคะได้ไหมค่ะอกสามแปดต้องสั่งสี่สิบใช่ไหมอกสามแปดหน้าผ้าสี่สิบค่ะสั่งสามแปดก็พอนะคะสั่งสามแปดก็พอเนาะจริงๆคือสั่งตรงไซส์ได้เลยเพราะช่างเผื่อให้แล้วสองนิ้วนะคะอย่างนางแบบใส่อกสามสี่หน้าผ้าสามหกอกสามสี่ค่ะนางแบบอกสามสี่ใส่